สวัสดีค่ะแอมนะคะจาก swedish for thai dot com นะคะเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือว่าสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะแอมเข้าไปอ่านนะคะห้องกฎหมายสวีเดนนะคะแล้วมีการพูดถึงเรื่องของสิทธิในการรับมรดกนะคะวันนี้แอมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องของ สิทธิในการรับมรดกตามกฎหมายในประเทศสวีเดนแบบย่อๆนะคะมามาพูดให้ฟังนะคะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่สวีเดนเนี่ยนะคะเมื่อมีใครเสียชีวิตลงนะคะเขาก็จะมีกฎหมายตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Arvsrätt นะคะเขาบอกว่าเมื่อกฎหมายเนี่ยได้กำหนดไว้แล้วนะคะว่าเงินเนี่ยจะตกเป็นของใครเมื่อเมื่อมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะกฎหมายตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Arvsrätt นะคะ เอาเป็นสีแดง แทนโอเคนะคะทีนี้มาดูกันค่ะเขาบอกว่าถ้าผู้ตายหรือว่าผู้ที่ได้เสียชีวิตลงเนี่ยนะคะว่า gift คือแต่งงานนะคะ ถ้าคนนั้นแต่งงานนะคะสามีหรือว่าภรรยาหรือคนที่แต่งงานด้วยเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ จะได้รับ ärva ก็คือได้รับตกทอดทรัพย์สินมรดกนะคะ Allt ทุกอย่างค่ะถ้าแต่งงานนะคะ Deras barn får ärva när den överlevande maken eller makan dör. ส่วนลูกๆเนี่ยจะได้รับก็ต่อเมื่อ อ่ะโอเคสมมุติอำยกตัวอย่างว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่ด้วยกันนี่ค่ะคุณพ่อเสียปุ๊บ ทรัพย์สินทุกอย่างมรดกที่คุณพ่อเสียเนี่ย ก็จะตกไปถึงคุณแม่นี่ค่ะแล้วคุณลูกเนี่ยจะได้รับเนี่ยเมื่อ คุณแม่เสียชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ Under tiden får maken eller makan göra vad han eller hon vill med egendomen. และในช่วงนั้นนะคะก็คือคนที่เป็นคุณแม่เนี่ยที่ได้รับมรดกเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์เต็มที่ในทรัพย์สินนะคะที่ตกทอดจากคุณพ่อหลังที่หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะนี่คือ กฎหมายในส่วนแรกค่ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าผู้ตายหรือว่าผู้เสียผู้เสียชีวิตเนี่ยเผอิญเผอิญเนี่ยคุณพ่อเนี่ย มีลูกกับอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นแต่งงานมาก่อนแล้วแล้วเลิกกันไปแล้วนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีลูกอยู่นะคะเขาบอกว่า Om den där personen hade barn med en annan person kan de barnen få sitt arv genast. ลูกนะคะที่มาจากการแต่งงานครั้งแรกที่เขามีเนี่ย สามารถได้รับมรดกได้ทันทีนะคะคือลูกเพราะว่าด้วยความที่ว่า ตัวลูกอะค่ะเป็นลูกใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณพ่อแล้วรู้ว่าคุณพ่อเราเนี่ยเสียชีวิตก็คือลูกที่แต่งงานมาก่อนหน้านี้นะเขาจะได้รับทันทีนี้ค่ะหรือ de kan också vänta med att ta ut arvet till maken maken har dött นี่ค่ะซึ่ง ทำได้ทันทีด้วยหรือว่าจะรอ vänta นะคะจนคุณแม่ เสียชีวิตก่อนก็คือคู่สมรสของคุณพ่อคนใหม่พูดง่ายๆนะคะเสียชีวิตก่อนนะคะ ทีนี้ om de avlidna inte var gift นะคะในกรณีที่อยู่ด้วยกันสองผัวเมียแต่ว่าไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ska han eller hennes barn ärva allt ในกรณีไม่แต่งงานทรัพย์สินทั้งหมดจะตกไปที่ barn ärva allt ลูกได้ทั้งหมดนะคะ Om det inte finns några barn ärva ในกรณีที่ไม่มีบุตรร่วมกันนะคะ Föräldrarna eller syskonen till den avliden เงินจะไปตกถึงคุณพ่อของคุณแม่ของผู้ตายนะคะหรือว่าพี่น้องค่ะ föräldrarna หรือพี่น้องนะคะ โอเคค่ะทีนี้เขาบอกว่าในกรณีที่ ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือพ่อแม่ลูกใช่ไหมอยู่ด้วยกันแล้วคุณพ่อเสียชีวิตลงคุณแม่ยังอยู่แต่ว่าลูกเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ barn under arton år นะคะ เขาบอกว่าเพราะในกรณีนั้นน่ะก็คือสมบัติจะตกถึงลูกใช่ไหมคะแต่ว่าลูกอายุต่ำกว่าสิบแปดนะคะในกรณีนี้นะคะเขาจะมี en god man ค่ะ en god man ก็คือเหมือนกับว่าผู้ดูแล รักษาผลประโยชน์จนกว่าเด็กคนนี้จะบรรลุนิติภาวะอันนี้ค่ะเขาบอกว่า en god man är en person som ser till att barnens rättigheter blir tillgodosedda ก็คือเป็นผู้พิทักษ์ว่าโอเคเด็กคนนี้นะอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ในกรณีไม่แต่งงานหรือว่าศาลอาจจะแต่งตั้งมาในกรณีที่ว่าไม่มีคุณแม่อยู่นะคะแล้วก็บอกว่าโอเคเด็กคนนี้นะจะดูแลสมบัติให้จนกว่าเด็กจะสิบแปดแล้วก็คือจะดูว่าเงินที่ได้รับมาจากมรดกเนี่ยจะจัดสรรให้กับเด็กว่าเด็กจะต้องมีชีวิตที่ดีมีเอ่อ อ๋อ tillgodosedda ก็คือให้ชีวิตที่ดีให้ให้ดูแลดีอะค่ะจนกว่าเขาจะบรรลุนิติภาวะนะคะ ทีนี้มีคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะในกรณีที่ มีการเสียชีวิตลงนะคะของของ คู่สมรสหรือว่าของคนหนึ่งคนนะคะมันจะมีคำศัพท์ตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า dödsbo นะคะคำนี้แปลเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่ากองมรดก ทีนี้บางทีเรางงกับทรัพย์สินกับกองมรดกกับมรดกตกทอดใช่ไหมถ้านั้นมาดูคำว่า dödsbo นะคะ dödsbo ก็คือเขาเรียกว่าเงินและทรัพย์สินของที่เหลือทุกอย่างของผู้ตายอะค่ะ ในกรณีนี้นะในพูดถึง dödsbo นะผู้ที่เป็นญาติพี่น้องนะคะของคนผู้ตายเนี่ยจะเป็นเจ้าของกองมรดกร่วมกันก็คือแบ่งกันนั่นเองนะคะเขาบอกว่า de släktingar som har rätt att ärva äger dödsboet tillsammans ในกรณีที่มีญาติหลายคนก็ต้องแบ่งกันนะคะ ทีนี้ตัวต่อมาค่ะมันมีอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า bodelning bouppteckning och arvsskifte นะคะถ้าแอมจะแปลรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันแปลว่าถ้าจะแปลแยกย่อยอาจจะงงแต่ถ้าแปลรวมกันเขาเรียกว่าการแบ่งสินสมรสและการแบ่งมรดกนี่ค่ะ bodelning ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือแยกหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันในกรณีที่อาจจะซื้อบ้านหรือว่า อาจจะซื้อรถหรือจะอะไรก็ตามนะคะทีนี้มาดูกันค่ะเขาบอกว่า Om den avlidne var gift och äger saker tillsammans med sin make eller maka måste allt först dela upp ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าแต่งงานกันนะคะแล้วประมาณว่าซื้อบ้านด้วยกันชื่อเป็นของทั้งสองคนนะคะเขาเรียกว่าจะต้องทำการแบ่งสินสมรสทั้งหมดก่อน นะคะขั้นแรกเลยก็คือว่าแบ่งสินสมรสก่อนนะคะ เมื่อแบ่งสินสมรสเสร็จแล้วนะคะถึงจะมีการแบ่งมรดกต่อไปนั่นก็หมายถึงว่า พอสินสมรสที่หามาได้ด้วยกันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็แบ่งกันเสร็จพอแบ่งกันเสร็จแล้วครึ่งต่อครึ่งไอ้ที่เหลือของผู้ชายก็คือถ้าเขาเขียนไว้ว่ามันจะต้องให้พินัยกรรมหรือมันจะต้องให้คนนี้คนนั้นก็ค่อยไปแบ่งกับเขาอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่า ในกรณีที่แต่งงานเนี่ยก็จะต้องแบ่งกับตัวของคู่ครองก่อนนะคะแล้วเขาก็บอกว่า en bouppteckning inventera över en avliden tillgång och skuld denna ska vara klar ทุกอย่างที่จะทำนะคะกระดาษอะไรทั้งอย่างทุกหลายทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จนะคะภายในสามเดือนนะคะหลังจากที่ผู้ตายได้เสียชีวิตลงนะคะ และก็จะเอ่อ ใช่แล้วก็คือต้องทำทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนเอ่อสามเดือนภายในสามเดือนพูดง่ายๆนี่ค่ะ โอเคค่ะทีนี้มา โอเคค่ะทีนี้นะคะเรามาดูตัวต่อไปแอมคลิกผิด ถึง Testamentet ฮัลโหลค่ะเขาพูดมาพูดเรื่องพูดถึงเรื่องพินัยกรรมนี่ค่ะทีนี้เขาบอกว่าพินัยกรรมโอเค พินัยกรรมนะคะถือว่าเป็นเอกสารทางกฎหมายนะคะซึ่งผู้เขียนพินัยกรรมจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองค่ะว่าตนจะยกมรดกให้ใครและมีอะไรบ้างที่เขานับว่าเป็นมรดกนี่ค่ะแต่ก็มีข้อยกเว้นค่ะว่าผู้สืบสายเลือดโดยตรงเนี่ยก็คือบุตรหรือหลานหรือเหลนก็คือมีเลือดของเขาอยู่เนี่ยนะคะจะมีสิทธิ์เสมอค่ะที่จะเรียกร้องนะคะในส่วนแบ่งมรดกตามกฎหมายนะคะการทำพินัยกรรมจะต้องทำตามกฎบางประการค่ะเช่นหนึ่งต้องเป็นลายลักษณ์อักษรต้องมีพยานลงชื่อสองคนนี่ค่ะดังนั้นทางที่ดีนะคะถ้าจะทำพินัยกรรมปรึกษาทนายความก่อนค่ะจะได้ทำให้มันถูกให้มันต้องนะคะจะได้ไม่ไม่มีปัญหาที่หลังนะคะ ทีนี้ เขาบอกตัวสุดท้ายแทมบอกว่า de som lever tillsammans utan att vara gifta เพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยมันจะมีการที่อยู่ด้วยกันฉันผัวเมียภรรยาแต่ว่าไม่ได้แต่งงานกันนะคะที่เขาเรียกว่า sambo นี่ค่ะ sambo นี่ค่ะเขาบอกว่า sambo เนี่ยจะไม่ได้รับมรดกตามกฎหมายนะคะถึงแม้จะอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แต่ไม่ได้แต่งงานก็ถือว่าเป็น sambo ก็จะไม่ได้รับ มรดกตามกฎหมายนะคะดังนั้นถ้าต้องการให้ sambo ของเราหรือว่าคู่คู่เขาเรียกอะไรคู่สันนิวาสหรือภาษาไทยก็คือ sambo ของเรานั่นแหละได้รับมรดกเนี่ยนะคะเราจะต้องเขียนพินัยกรรมค่ะเพราะว่าถ้าไม่เขียนเนี่ยกฎหมายมันจะไม่เย็นเลยมันจะไม่ ให้สิทธิ์นั้นตามกฎหมายนะคะนี่ก็คือ ในกรณีที่อยู่ด้วยกันนะโดยที่ไม่ได้สมรสนั่นเองนี่ค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมเอ่ย ที่แอมคิดว่าน่าจะอ๋อคิดว่าหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่กฎหมายโดย basic เลยว่าฉันมีสิทธิ์ได้ไหมฉันไม่มีสิทธิ์ได้ลูกเขาได้ลูกฉันไม่ได้นี่ก็คืออข้อมูลที่เอามาเอามาจาก Information Sverige นะคะเป็นข้อมูลที่ให้เกี่ยวกับความรู้ที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับคนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่หรือว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับสังคมสิทธินี่คะก็วิดีโอนี้นะคะหมดแล้วหมดแล้วนะคะวิดีโอตัวนี้นะคะจบแล้วนะคะสิทธิในการรับมรดกนะคะเอาเป็นว่าถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าแอมไปเจออะไรที่น่าสนใจแอมจะเอามาแชร์มาคุยให้ฟังนี้ค่ะก่อนที่แอมจะจบวิดีโอตัวนี้แอมบอกก่อนว่าที่จริงมีคน svensk คน Swedish หลายคนเขาก็แบบว่างงนะว่าเมียเขาหรือแฟนเขามึงรู้ได้ยังไงวะ <laughs> มันไปเอาข้อมูลมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยหรือเราที่ที่ที่ไม่ได้โอ้โหเก่งภาษาขั้นเทพเพราะว่าพวกภาษาเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยมันยากเนาะมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหสะกดง่ายๆ S F มันศัพท์บางคำมันใช้ในทางกฎหมาย แล้วบางทีเราไม่รู้ว่าสิทธิหรือว่าแม้แต่เสรีภาพหรือว่าอะไรที่เรามีที่ประเทศนี้เมืองนี้นะคะเรามีอะไรบ้างดังนั้นเนี่ยแอมคิดว่าไอ้พวกเล็กๆน้อยๆพวกนี้ที่เราหยิบยกมาคุยกันน่ะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากถ้าเรารู้สิทธิ์ของเราในการอยู่ประเทศนี้นะคะโอเคค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรฝากแอมได้หลังไมค์นะคะ มีเวลาตอบจะตอบให้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็จะพยายามหาเวลานะคะ วันนี้แอมไปแล้วค่ะกับ swedish for thai dot com นะคะอย่าลืม subscribe กันหรือว่าติดตามในแฟนเพจนะคะกับ Swedish for Thai Fan Page บน Facebook นะคะ วันนี้แอมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ